โพสต์นะครับ ซึ่งทำให้ประชาชน รู้สึกไม่ดี ครับ เหตุผล ที่ผมได้เดินทางมาวันนี้นะครับ ผมอยากจะมาให้ข้อเท็จจริง แล้วก็มาขอโทษ พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่ข้อความที่ผมแชร์นั้นได้กระทบกระเทือนถึงจิตใจนะครับของพวกเขาทุกคนนะครับ ก็ อยากจะเล่าครับอยากจะเล่าก่อนว่า ในเพจของผมนะครับ พลังประชารัฐ นายศาสตราศรีปาน ซึ่งเป็นเพจที่ เปิดรับทุกความคิดเห็น เปิดรับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ซึ่ง ตัวผมเองเป็นสส ผมก็มีหน้าที่ที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว ผมเนี่ยอยู่ในพื้นที่นะครับก็ทำหน้าที่ณเวลานี้ก็คือเรื่องโควิด 2019 เพราะสงขลาเนี่ยเป็นเมืองด่าน ล่าสุดเนี่ยผมไปที่ด่านครับแล้วก็ไปเจอ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ได้เล่าเรื่องว่าวันนี้เขาเป็นอย่างไรเศรษฐกิจนะครับเป็นอย่างไรครับ ความที่เขา กลัวเป็นอย่างไร นะครับ วันรุ่งขึ้นผมก็มีการแจกนะครับแจก ผมทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนนะครับ โดยการแจกข้าวนะครับ ให้กับคนที่ได้รับผลกระทบด้านเศรษฐกิจเรื่องโควิด ผมก็ไปเลื่อนเจอ โพสต์หนึ่งนะครับ ซึ่งด้านในเนี่ย ครับ เกี่ยวกับ เรื่องของโควิด 2019 ซึ่งผมก็เห็นว่า มันน่าจะเป็นประโยชน์ กับผู้อ่านนะครับ ผมก็เลยแชร์ไป โดยที่ ไม่ได้ระมัดระวัง ว่า วันนี้ข้อความที่ล่อแหลมครับ ข้อความที่ล่อแหลมอันเนี้ยนะครับที่เป็นประเด็นเนี่ย จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจและกระทบกระเทือนจิตใจแล้วก็ไปเป็นวงกว้างมากขนาดนี้นะครับ แต่ในข้อเท็จจริงก็คือ วันนี้เนี่ย ข้อความทั้งหมดนะครับ ข้อความทั้งหมดที่อยู่ในโพสต์ที่ผมแชร์เนี่ย ไม่ได้มี ในส่วนของที่ผมพิมพ์เองเลย ครับ ไม่มีส่วนนั้นเลยผมแชร์มาทั้งดุ้นนะครับ แชร์มาทั้งหมดเลย เพราะผมไม่ได้ทันระวังนะครับว่า มันจะกระทบกระเทือนนะครับแล้วก็ไปเป็นวงกว้างมากขนาดนี้ครับ ผมก็อยากขอโทษนะครับขอโทษ อีกครั้งนะครับที่ข้อความวันนี้นะครับ มันส่งผลกระทบ นะครับให้พี่น้องประชาชนรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยผมไม่คิดที่จะดูถูกพี่น้องประชาชนเลย ผมไม่เคยคิดดูถูกพี่น้องประชาชนเพราะผมเป็นสสมาจากพี่น้องประชาชน และตัวผมเองเนี่ยนะครับ ก็ทำงานให้กับ สังคม ผมเคยเป็นครูจิตอาสาครับ ผมเป็นครูนะครับสอนเด็กนักเรียนมาก่อนที่จะเป็นสส ผมอยู่กับพี่น้องประชาชนมาตลอดแล้วก็ไม่เคยคิดดูถูกประชาชนแม้แต่นิดเดียวนะครับก็ อยากจะบอก ผ่าน อยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับผ่านสื่อมวลชนในวันนี้นะครับว่า ผมขอน้อมรับวันนี้ผมมายอมรับผิดครับที่ผมแชร์โดยไม่ระวังครับ ผมขอน้อมรับ ความผิดนี้ ไว้แต่เพียงผู้เดียว นะครับแล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็จะเป็นบทเรียนนะครับให้ผมแล้วก็ ผมก็จะทำงานนะครับต่อไปนะครับผมก็จะทำงานต่อไปก็จะเป็นปากเสียงนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อไปครับ ขอบคุณครับ
มีคำถามไหมครับน้องๆเชิญครับ
บทเรียนของคุณศาสตราที่พูดถึงเนี่ยครับการแชร์ข้อความหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยลักษณะของการแชร์มันไม่ใช่การแบบกดแล้วแชร์ไป แต่มันคือการก๊อปข้อความทั้งหมดแล้วมาโพสต์ในเพจ Facebook เราอย่างเงี้ยครับแสดงว่ามันจะต้องมีการยอมรับหรือว่ามันจะต้องมีการไตร่ตรองมาก่อนสักนิดหนึ่งก่อนที่จะโพสต์ไหมฮะ
ใช่ครับผมคิด ผมอ่านทั้งหมดนะครับผมอ่านทั้งหมดเลยในข้อความนั้น นะครับ ผมเลยเมื่อกี้พูดไปแล้วว่า ผมถ้าใครอ่านข้อความด้านใน นะครับถ้าใครอ่านข้อความด้านในเนี่ยก็จะ รู้ว่า มันมีประโยชน์นะครับมันมีประโยชน์ กับเหตุการณ์ โควิด 2019 ในครั้งนี้ นะครับบทเรียนในครั้งนี้คือการแชร์นะครับโดยที่ไม่ระวังนะครับว่า วันนี้เนี่ย คำพูดคำนั้นนะครับ มันจะกระทบกระเทือนจิตใจของ พี่น้องประชาชนขนาดนี้นะครับนี่คือบทเรียนของผมครับ แต่ถามว่าผมอ่านไหมอ่านครับอ่านทุกอย่างครับ ส่วนในเรื่องของการที่รีโพสต์นะครับผมก็อยากจะ ให้ข้อเท็จจริงแบบนี้ครับว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมแชร์ธรรมดานะครับ คนก็เริ่มมาต่อว่านะครับในคอมเมนต์ว่า ผมอ่ะเป็นคน พิมพ์ข้อความทั้งหมด ซึ่งผมไม่ได้พิมพ์ข้อความใดๆเลย ผมก็เลยมาโพสต์ใหม่ครับและผมเขียนด้านบนว่าข้อความนี้นะครับเป็น ข้อความที่ผมเอามาจากบุคคลท่านหนึ่ง เพื่อให้คนเข้าใจผิดเท่านั้นเองครับ
พอจะบอกถึงโพสต์ต้นทางได้ไหมครับว่าต้นทางเนี่ยเป็นของใครหรือว่ามาจาก
บอกได้ครับคือเดี๋ยวผมจะส่งให้พี่ๆนะครับคืออย่างนี้ครับ เหมือนวันนี้ผมเตรียมใจมาเนี่ยผมอยากมาขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดผมมีนะครับต้นขั้วเลยว่าเป็นใคร คือถ้าพี่อยากจะได้จริงๆนะครับคือผมไม่ฟ้องร้องเขาหรอกครับเพราะผมคิดว่าวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก ที่ผมแชร์ก็คือแค่ความคิดของเขาหนึ่งคนเท่านั้นเองครับแล้วก็การแชร์ของผมเนี่ย นะครับก็ไม่ได้คิดว่า มันจะ ไปไกลขนาดนี้ นะครับก็ไม่ได้จะฟ้องร้องอะไรแต่เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับว่าเป็นของใครอย่างไรนะครับ
ในพื้นที่มีปัญหาไหม
ในพื้นที่มันเพิ่งเกิดเมื่อวานนะครับก็ตอนนี้ก็มีคนมาให้กำลังใจถ้าใน Facebook เนี่ยถ้าในพื้นที่นะครับก็มีคน ว่าและมีคนชมมีคนให้กำลังใจครับครบเลยครับตอนนี้ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนต่อไปว่าเราโพสต์อะไรนี่ต้องมีสติให้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่เรียนแบบนี้ครับ ผมแชร์ผมอ่านก่อนแชร์ ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่อ่านนะครับ ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับวันนี้ผมอ่านทั้งหมดและผมเห็นว่ามันมีประโยชน์กับสถานการณ์โควิด 2019 ที่บ้านผมจังหวัดสงขลา ผมเลยแชร์ครับ แต่ผมไม่ทันระวัง และข้อความทั้งหมด ที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ได้เป็น ไม่มีข้อความใดที่ผมพิมพ์ครับ
ตัวข้อความที่ โพสต์ว่าประชาชนโง่อันนี้ก็คือแชร์มาเหมือนกัน
ถูกต้องครับทั้งดุ้นเลยครับ
ข้อความตรงนี้นี่ตอนก่อนที่จะแชร์นี่ได้มีการ
ผมไม่ได้เป็นคนพิมพ์ข้อความนี้นะ เดี๋ยวต้องให้นักข่าวเข้าใจก่อนนะครับ คือมันจะเป็นรูปครับผมก็เอามาทั้งหมดเลยนะครับ
คือถ้าอ่านเจอข้อความนี้ปุ๊บไม่สะดุดใจนิดนึงเหรอครับว่ามันมีข้อความที่เป็นลักษณะที่เราไปจะดูถูกประชาชนหรือเปล่าหรือข้อความนี้มันจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกประชาชน
ตอนแชร์ไม่นะครับเพราะผมเรียนไปแล้วว่าวันนี้เนี่ย ผมมองว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของเขาซึ่งในเพจของผมเนี่ยมันก็ผมก็คิดว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นของคนคนหนึ่งเท่านั้นเองหรือคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ข้อความถ้าอ่านให้จบผมบอกแล้วว่ามันมีประโยชน์ครับ และผมคิดไปเองนะครับว่าคนจะเข้าไปอ่านข้างใน
ตอนนี้มันมีกระแสความไม่พอใจส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวถ้อยคำที่บอกว่าล่อเป้าให้เด็กๆมารุมด่าเนี่ยครับ นักศึกษาค่อนข้างจะมีความไม่พอใจส่วนนี้อยู่
ครับ
ตรงนี้จะสื่อสารกับเขายังไงดีครับ
อันดับแรกครับ ผมไม่ได้เป็นคนพิมพ์ นะครับอีกครั้งนะครับผมไม่ได้เป็นคนพิมพ์ข้อความนั้นเลย ผมก๊อปปี้มาทั้งดุ้นนะครับทั้งทุกอย่างเลยครับ ผมก๊อปปี้มาตั้งแต่ต้นเลยนะครับจะมีตรงหัวนิดนึงเพราะว่าผมมา repost เนี่ยเพราะว่าคนเนี่ยก็มาว่านะครับในคอมเมนต์ตอนแชร์แล้วผมก็ไป repost แล้วก็เขียนว่า ข้อความนี้เป็นข้อความของบุคคลท่านหนึ่งเท่านั้นนะครับตอนนี้ผมไม่ลบครับยังอยู่นะครับ แต่ต้นขั้วครับเขาลบไปแล้วแต่ผม save ไว้ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะไม่ลบโพสต์นี้ลงไปอะ
ผมคิดว่าหนึ่ง ผมเนี่ยกล้าทำต้องกล้ารับ ผมอ่านดีแล้วและเจตนาผม นะครับ ผมเจตนาให้คนอ่านด้านใน ผมไม่ได้เจตนาให้คนอ่านแค่ตรงแคปชั่นครับ
แต่ตอนนี้ดูเหมือนข้อความที่เราไม่ได้เจตนาเนี่ยครับมันกำลังทำให้ประชาชนมีปฏิกิริยาแล้วก็เข้าใจเราผิดเข้าใจเจตนาผิดถ้าลบมันจะไม่ดีกว่าหรือว่าประเมินยังไงครับ
ผมอย่างนี้ฮะวันนี้เนี่ย ผมว่าการลบอ่ะ ก็ลบได้ แต่ผมว่ามันเป็นการแก้ตัวมากกว่า นะครับวันนี้เนี่ยที่บอกว่าทุกคนโกรธผมทราบดีครับ ผมเลยมาขอโทษทุกๆท่านในวันนี้ นะครับผมเลยมาขอโทษนะครับทุกคนโกรธผมทราบดี แต่ผมอยากจะบอกว่าที่ผมแชร์ไปนะครับ หนึ่งผมไม่มีประโยคไหนที่ผมเขียนเองเลยสักประโยคเดียว นะครับ และ นะครับ ในข้อความทั้งหมดเนี่ย ผมแค่ไม่ระวังเท่านั้นเอง
คนต้นโพสต์นี่มีความเกี่ยวข้องกับ ด้านการเมืองหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดา
ผมไม่รู้จักเขาครับไม่รู้จักเขาเลยนะครับ
ก่อนที่เรา จะดูที่เขาโพสต์นะครับมันมี feedback โพสต์เก่าของเขาไหมครับว่าเอ๊ะ feedback คนที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นยังไงบ้างก่อนที่เราจะ
ผมไม่ได้ดูครับผมดูแต่เนื้อหา
ทำ
ส่วนใหญ่เนี่ย ผม ก็บางอันผมก็จะคอมเมนต์นะครับอ่านคอมเมนต์บางอันก็ไม่อ่านครับแต่ข้อความเนี้ย ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ครับผมเข้าไปอ่านด้านในแล้ว ผมคิดว่า มันก็น่าจะมีประโยชน์กับประชาชนในเรื่องโควิด 2019 เท่านั้นเองครับ
มีผู้ใหญ่ในพรรคหรือว่าในรัฐบาลได้พูดคุยกับเราเรื่องพวกนี้บ้างไหมครับ
ก็มีนะครับก็ท่านก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะครับแล้วก็ ท่านแสดงความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็มาให้กำลังใจครับ ครับก็ พี่ๆสื่อมวลชนครับ ผมเนี่ยตั้งใจทำในเรื่องโควิด 2019 ให้กับชาวสงขลามาโดยตลอดนะครับ ผมมีข้อความบางอย่างนะครับมาให้ทุกๆคนนะครับมาให้ทุกๆคนเลยนะครับแต่ผมให้พวกพี่ๆอ่านเองนะครับ
นะครับค้างไว้นะครับ ค้างไว้ สักครู่นะครับ ค้างไว้นะครับค้างไว้ก่อน สูงนิดนึงได้ไหม ค้างไว้ก่อนครับ ค้างก่อนนะครับ ดูนะครับ ค้างไว้ก่อนนะครับสูงนิดนึงครับ ค้างไว้ก่อนครับ
มันมีนะครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับ ค้างก่อนนะครับ ค้างก่อนนะครับ
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่สละเวลานะครับมา สัมภาษณ์ผมในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่าพี่ๆทุกคน จะเอาข่าวแล้วก็ข้อเท็จจริงของผมนะครับ ไปบอกพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ว่าวันนี้เนี่ย ผมไม่ได้มีเจตนานะครับ ที่จะดูถูกประชาชน นะครับ หลังจากนี้ผมก็จะทำหน้าที่ต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับของจังหวัดสงขลา อำเภอหาดใหญ่คลองแหคลองอู่ตะเภาขอบพระคุณครับ โอเคไหมครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ได้
ประชาชนไม่ได้โง่ใช่ไหม มา
เอาประชาชนไม่โง่พี่ไม่ทำ แหมพี่ก็นึกว่าดูคอนเสิร์ตเบิร์ดว่ะ
ครับท่าน จะได้ไหมพี่
ไม่ได้เฟซบุ๊กเราอะดีแต่เรา
ข้อหัวใจดีนะครับขอบคุณครับ
เอาเนี่ย
ขอโทษครับพี่
เอาเนี่ย
ครับเนี่ย
เออเนี่ยประชาชน เนี่ยอันนี้ก็อันเนี้ยโอเคเอาไมค์ออกเอาไมค์ออก อ่ะภาพที่ดี
ขออภัยขออภัยนึกว่าเสร็จกันแล้ว ขออภัยขออภัย แผ่นแรกๆครับ ได้แผ่นแรกครับ ฟังวันนั้น
มาขออีกอันนะฮะ ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับพี่เอาอะไรอีกไหมครับ ขอบคุณครับ
อย่าโพสอีกก็
ผมจะอ่านจะคิด
หลายสิบตลบแล้วนะครับผม
ที่มันมีข่าวปลอมมี fake news เยอะมากเลยครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณนะฮะน้อง
เปล่าครับเดี๋ยว
ดูดิชีวิตผมอะ มาเช้าก็สด
ขอบคุณนะคะ
<laughs>